สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ MeawPim นะคะ วันนี้นะคะเหมียวก็จะมารีวิวนะคะ เป็นไฮไลท์นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นไฮไลท์ที่ราคาถูกมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้ เป็นเจ้าตัวนี้นะคะไฮไลท์ของยี่ห้อ imagic นะคะ ซึ่งก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดี เพราะว่าเหมียวรีวิวเจ้ายี่ห้อ imagic เยอะมากนะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาเร็วไปเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็สี่โมงเย็นแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะไม่ทันแสงเอาเนาะ เจ้าตัวนี้นะคะเพื่อนๆเหมียวได้มาในราคา หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทนะคะ สั่งจาก Shopee เหมือนเดิมนะคะ รวมส่งก็ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะคะ ประมาณนี้เนาะก็ถือว่าไม่แพงเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในเขากันเนาะ อันนี้นะคะก็มาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ไม่มีกล่องมานะ เป็นแบบกระดาษห่อมาแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแพคเกจจิ้งของเขานะคะ เป็นกระดาษเหมือนเดิมนะคะ ก็เปิดขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเป็นไฮไลท์สี่ช่องนะคะ มีพลาสติกห่อมา แล้วก็เป็นกระจกนะคะ แบบนี้เหมือนเดิมนะคะ น้ำหนักเบาด้วยนะ อันนี้คือสีของเขานะคะ เพื่อนๆมีทั้งหมดสี่สีด้วยกันนะคะ มีชื่อสีด้วยนะ ตัวนี้เป็นสีสว่างๆหน่อยก็คือ Flash Art นั่นเองนะคะ ตัวนี้ Party Light นะคะ Golden Sheer แล้วก็ Rosy Glow นะคะ สีที่ให้มาก็ค่อนข้างเบสิกนะคะ เดี๋ยวเหมียวจะมาลอง swatch แล้วก็ปัดให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ สวอชกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเหมียวจะลงมาปัดลงบนใบหน้านะคะ สีแรกที่จะใช้ก็คือจะเป็นสี Flash Art ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวมาลองดูว่าอยู่บนแบบแปรงแล้วก็บนหน้าเรามันจะเป็นสีแบบไหนนะคะ แต่นิดเดียวคือแบบว่าแอบขึ้นมาเยอะอยู่นะทุกคน แอบเป็นแบบมีความเป็นผงสูงมากนะคะ Oh my god โอ้ อันนี้คือสี Flash Art นะคะเพื่อนๆ โอ้พุ่งมาก แสดงว่าถ้าใช้จริงต้องเบามือนิดนึงนะ เพราะว่าแต่นิดเดียวอะคือแบบอลังการมาก ต่อไปเป็นสี Party Light นะคะ ว้าว มันพุ่งมากทุกคน แต่ตัวนี้ก็คือจะเป็นสีที่แบบไม่ได้สว่างมากเหมือนสี Flash Art ตอนแรกนะคะ ก็ได้อยู่นะ เอาจริงพอมันมาอยู่บนหน้าเรามันแยกไม่ออกนะคะเพื่อนๆ เป็นประมาณนี้นะคะ แต่ก็แตกต่างกับสีเมื่อกี้อยู่ เพราะว่าสีเมื่อกี้คือมันดูพุ่งกว่านะคะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นสี Golden Sheer นะคะ สีนี้เหมียวชอบมากเลยอะดูเป็นแบบสีทองทองน้ำตาลน้ำตาลนะ มาลองปัดดูนะคะ เอ้ย ก็จะได้สีที่แบบ ละมุนขึ้นมาอีกนิดนึงทุกคน แต่ว่าเป็นสีแบบว่า ทองทองหน่อยนะคะ ก็จะให้ความที่แบบไม่ได้โดดอะไรมากนะคะ อันนี้ก็คือแสงแบบเริ่มไปแล้วทุกคน <laughs> ก็เห็นลางๆอยู่เนาะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ เอ้ยสีนี้คือดูเป็นธรรมชาติสุดแล้วทุกคน มันดูแบบว่า ไม่ได้โดดมากนะคะ สีสุดท้ายนะคะเป็นสี Rosy Glow นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีแบบชมพูโรสนะคะ เป็นแบบว่าตุ่นๆผู้ดีนิดนึง เดี๋ยวลองดูเนาะ เฮ้ยสีนี้ก็สวยนะ อันนี้ปัดนิดเดียวเดี๋ยวขอเพิ่ม ความ วาวขึ้นมาอีก โอ้ my god คือของจริงอะทุกคนมันแตกต่าง แต่ว่าคือในกล้องคือแบบสีเดียวกันทั้งหมดเลย อันนี้คือให้ความแก้มแบบฉ่ำสุขภาพดีนะคะ คือในความเป็นจริงอะเราไม่ได้มาปัดเยอะขนาดนี้หรอก แต่ว่าเหมียวปัดเยอะๆเพื่อที่จะให้เพื่อนๆนะคะ ได้เห็นสีแล้วก็ความชัดเจนความแตกต่างเนาะ แต่จริงๆเราก็แบบ เหมือนไม่ช่วยเท่าไหร่ เอาจริงความวาวก็แบบชนะเลิศอยู่นะ วาวมาก เรียบร้อยแล้วนะคะกับการสวอชแล้วก็เอามาทาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะสำหรับสีที่เหมียวชอบที่สุดนะคะ ก็จะเป็นสีนี้นั่นเองนะคะ เพราะว่าเหมียวมีความรู้สึกว่ามันเข้ากับสีผิวเหมียวได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ในกล้องก็อาจจะไม่เห็นความแตกต่างเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆได้เอามาลองเองคือดูเองด้วยตาเปล่าอย่างเงี้ยมันน่าจะโอเคกว่าเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ตัวนี้ก็แอบมีข้อเสียอยู่นิดนึงก็คือมันร่วงค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ข้อดีก็คือพุ่งมากทุกคนคือพุ่งมากๆนะคะ สีคือแบบวาวเกินจริงมากๆนะคะ แล้วก็ราคาถูกด้วยสำหรับใครนะคะที่อยากจะลองเหมือนเหมียวนะคะ ก็สามารถ search ลงไปที่ Shopee ได้นะคะ แค่พิมพ์คำว่า imagic นะคะ มันก็จะขึ้นมาทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ อายแชโดว์ลิปสติกอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราจะสามารถหาได้ในนั้นเลยนะคะ ขึ้นมาเยอะมากๆนะ หรือว่าถ้าใครนะคะจะเอามาลองใช้ก็ปัดแบบเบาๆมือก็ได้นะคะ ตัวนี้สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้เหมียวด้วยนะคะสำหรับวันนี้เหมียวไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ